หลังจากรอกันมานานยิ่งกว่ามหากาพย์หนังไตรภาคอีกนะตั้งแต่ช่วงต้นปีจนมาถึงช่วงกลางกลางปีและกำลังจะไปถึงท้ายๆปีคดีของคุณแตงโมนิดาวันนี้ครับอัยการจังหวัดนนทบุรีสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกคนบนเรือหนึ่งคนบนฝั่งรายละเอียดเป็นยังไงเอ๊ะแล้วเรื่องนี้คุณแม่ของคุณแตงโมจะได้เงินไหมจะได้เงินหรือเปล่าแล้วหลังจากการฟ้องครั้งนี้เห็นว่าจะมีการฟ้องกลับด้วยที่ไปฟ้องคดีที่ศาลจังหวัดนนทบุรีข้อหาฆาตกรรมด้วยรายละเอียดเป็นยังไงแล้วคุณกติกเขาไป move on ยังไงจากเรื่องนี้เขาบอกว่าถ้าใครทำไม่ได้แบบเขานะก็ป่วยซึมเศร้าอ่อนแอก็แพ้ไปแต่ของเขาเขาบอกว่าอะไรที่มันเป็นขยะในสมองเขาเนี่ยเขาโยนทิ้งทุกอย่างได้อยากจะมาคุยเจาะลึกกันหน่อยซิโดนข้อหาไหนบ้างเห็นว่าอัยการเพิ่มข้อหาให้อีกนะครับมาดูซิว่าร้ายแรงขนาดไหนสวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับผมทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายเปียนัทสุขยังสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จบยัง
ยังสิ
ทำเฮ้ย
ก็
นี่กูรอมาตั้งแต่กุมภาแล้วนะ
เอออันนี้เพิ่งเริ่มต้นเองถ้าเป็นในเรื่องคดีก็คือแบบเอ้ยเพิ่งไปแตะเอาขาข้างหนึ่งเข้าไปในศาลเฉย
ฮะ นี่เหมือนกับเรากำลังนั่งดูแบบถ้าเป็นนิยายเนี่ยมึงออกพล็อตมาใหม่ทุกเดือนทุกเดือนเลยนะ
ๆเอ่อเรื่องเนี่ยเกิดกุมภาใช่ไหมแต่ตอนนี้เป็นระยะเวลา
ครับ อันนี้เดือนอะไรอันนี้เดือน
กี่เดือนละสิงหาก้าวมาสู่เดือนสิงหาแล้วเดือนสองอ่ะสั่งฟ้องเดือนแปดหกเดือนเอง
หกเดือน
หกเดือนเอง
หกเดือน
ในคดีที่ใช้บุคลากร
ขนาดนี้
ทั้งประเทศเรียกว่าทั่วประเทศหัวกะทิของประเทศดีกว่า
เฮ้ย คุณพูดผิดแล้ว
อะไรฮะ
เราใช้บุคลากรทั่วโลกเว้ย
โอ้ทั่วโลกเลยเหรอ
เออ
มีอะไรนัก
อเมริกาไม่ยังส่งของมาให้เราตรวจเลย
อืม รวมบางแจ็คที่อยู่เมืองนอกด้วยนะ
บางแจ็คผู้เชี่ยวชาญของพี่เต้เราเนี่ยผู้เชี่ยวชาญ
อ่ะเรียกว่ามีผู้เชี่ยวชาญจากเมืองนอกด้วยนะฮะแล้วรวมหัวกะทิเนี่ยนะมาขนาดนี้ละ
ทั่วโลก นี่ถ้าอ๋อ มีภาพประกอบจากดาวเทียมนาซานอกโลกด้วยคดีนี้
โอ้โห มีขนาดนั้นเลย
เฮ้ยคดีนี้แม่งใหญ่เว้ยนอกโลกนาซามันส่งมาช่วยเลย
ยังใช้เวลาสืบสวนสอบสวน
อีลอนมัสก์ก็ช่วยเห็นไหมเขาทวิต
ช่วยด้วยเหรอ
เขาบอกพี่เต้เอาเมลไปขอภาพจากอีลอนมัสก์ให้ส่งมาเพราะงั้นอย่าบอกว่าระดมเฉพาะประเทศไทย
อ๋อ อืม กับ
ทั่วโลกทั่วจักรวาลก็มาดูคดีนี้ให้
คือ คือมันก็เป็นเรื่องตลกไม่ออกนะนะฮะเรื่องนี้เพราะว่าจริงๆแล้วโอ้โหระดมสมองกันช่วยทำขนาดนี้ยังใช้เวลาหกเดือนเลย
เออ สมองเซลล์สมอง แปดหมื่นสี่พันเซลล์
เออแปดหมื่นสิบพันเซลล์นะฮะ
แปดหมื่นสี่พันเซลล์
หกเดือนช้าไหมถือว่าช้าไหม
คดีประมาทเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายไม่ถือว่าช้า
อ่าไม่ช้าใช่ไหม
ไม่ช้าไม่ช้า
อ่ะปกติแล้วมันใช้ระยะเวลานานขนาดนี้ไหม
ประมาณสามประมาณสามเดือน
สามเดือนนะ
สามเดือนอย่างที่บอกว่า
คืออันนี้คืออย่างไวสุดสามเดือน
อย่างไวสุดเด็สามเดือน
อืมครับ
คดีไม่ได้ซับซ้อนด้วยสามเดือนประมาท
ครับ แล้วอย่างเคยเจอช้าสุดคดีประมาทนานเท่าไหร่
ขาดยุความไง
เอ๊ะ กำลังจะแซะอัยการคดีเมื่อวานเปล่าที่ขาดอายุความไปเนี่ย
ก็เนี่ยคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยาเนี่ยขาดอายุความอีกแล้วข้อหาอะไรรู้ไหมเสพโคเคน
เออ อ่ะ ครับ
อัยการสูงสุดแถลงเมื่อวาน
ครับ
แล้ววันนี้อัยการสูงสุด
แต่แต่เป็นข่าวเงียบๆเมื่อวาน
เป็นข่าวแบบเหมือนแบบไม่อยากให้มันเป็นข่าวใหญ่
เป็นเป็นหยุมหยุม
เป็นแบบกระจึงนึงอ่ะ
เออ
คือเหมือนพอเวลาคนด่าบ่อยๆอ่ะเรื่องคดีบอสวรยุทธ์ชนตำรวจตายแล้วทำไมคดีทยอยขาดอายุความเรื่อยๆเหมือนแบบอ่ะกูแถลงก็ได้วะ
ครับ อืม ครับ อืม
ทั้งๆที่นะ
อืม
มันขาดตั้งแต่
ครับ
เดือนมกรา
อืม
ตามตามการประกาศกฎหมายใหม่ในเดือนธันวาแต่ก็ไม่บอก
ครับ ไม่บอก
ต้องรอให้เรารู้จากสื่อนอก
งิบไว้ งุบงิบไว้
ไม่ได้งุบไม่ได้งิบนะ
เออ
แต่เห็นเรื่องนี้ก็คุยกันบ่อย
อืม
คือทุกคนรู้หมดอะ
ครับ
แต่ทำไม อัยการสูงสุดแถลงช้าจัง
แต่เรื่องคดีคุณแตงโมเนี่ยจริงๆ พนักงานสอบสวนสรุปสำนวนมา
นานแล้ว
นานแล้วประมาณเดือนเมษาไหม
นานมาก เมษานานมาก
อ่า ทีเนี้ยเลื่อนเลื่อนคำสั่งมาประมาณสามครั้ง เขาไม่อยากแบบจะต้องรีบสั่งฟ้องไหม เพราะว่าเดี๋ยวประชาชนจะมองว่ามันมันช้าที่ทางอัยการ
คือตอนแรก
ก็เห็นวันนี้อัยการสูงสุดก็แถลงเองด้วย
ดูเป็นผลงานเนาะ
อืม
ถ้าไม่นับเมื่อวาน
ครับ
ดูเป็นผลงานถ้าไม่นับเมื่อวาน
อืม
เพราะงั้นเนี่ยอันเนี้ยเมื่อวานเนี่ยแล้ววันเนี้ยผมก็รอลุ้นว่าเฮ้ยจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มไหม
ครับ
ในหลักๆเลยคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมไหม
อ่ารอลุ้นอยู่
รอฟังรอลุ้นแต่สุดท้ายครับ
ว่าจะสั่งให้สอบเพิ่มหรืออะไรไหม หรือสั่งเพิ่มไหม
สุดท้าย สุดท้ายโดนอะไรกันบ้าง
อ่านะครับ ก็สั่งฟ้องทั้งหมดหกคนนะครับก็หลักๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคดีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะฮะ
อืม ประมาทกันหมดสาเหตุที่ตายกันมาเนี่ยแล้วมีคนไปไปลำมาตั้งหลายเดือนเนี่ย
อืม
ไม่มีหลักฐานว่าฆาตกรรมเลยสิ
ไม่มีนะครับ ไม่มี ไม่มีกล่าวถึงเลย หลักๆก็จะเป็นในส่วนของประมาทแล้วก็เรื่องของอ่าคนที่ขับเรือก็จะโดนในส่วนของพรบเกี่ยวกับการเดินเรือนะครับ
ทำไมข้อหากูดูมันเยอะเนาะ
อ่ามันเยอะ
เหมือนเรา
มันเยอะ
เวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวอะเวลาเราพิเศษเงี้ย
อืม ครับ
มันจะมีไข่มันจะมีหอมเจียวมันจะมีผักชีเพิ่มให้อาจจะมีเลือดหมูเพิ่มมา
อืม อืม ครับ
แต่ว่าสาระสำคัญของเรื่องนี้คือเส้นมันอร่อยไหม
อ่าครับ
มันไปตามทางของมันที่มันปกติไหมมันเป็นฆาตกรรมหรือมันเป็นอุบัติเหตุมันชัดไหม
อืม ครับอืม
แล้วการที่สั่งฟ้องไปเนี่ยแสดงว่าแล้วก่อนหน้านี้ล่ะอ่ะเดี๋ยวเอาข้อหาก่อน
ครับ อืม
มีข้อหาอะไรบ้าง
มีข้อหานะครับ ต้องไล่ทีละคนไหม
เข้าใจว่าวันนี้อัยการสั่งฟ้องทุกคนในข้อหาเดียวกัน
ทุกคนข้อหาเดียวกันประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ก็คือ อันนี้คือโดนหมดทั้งเรือนะ
โดนหมดนะครับ แต่ที่จะแยกยิบย่อยที่ผมบอกไปก็เกี่ยวกับเรื่องเรือนะครับก็เรื่องของแจ้งความเท็จต่อพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็เรื่องของการซ่อนเร้นทำลายหลักฐาน
อืม อืม อืม
ที่จะมีการเอาพวกแก้วไวน์พวกขวดไวน์ไปทิ้งนะครับ
อืม
แล้วก็มีการช่วยเหลือผู้อื่นให้ไม่ต้องรับโทษหรือได้รับโทษน้อยลงนะครับ
อันนั้นคือข้อหาคนที่
อยู่ข้างนอกเป็นกุนซือ
อยู่ กุนซือ
กุนซือนะฮะ
หกห้าคนบนฝั่งไอ้ห้าคนในเรือหนึ่งคนบนฝั่ง
ห้าคนบนเรือ อ่านะฮะ แต่คนบนฝั่งโดนได้ยังไงเนี่ยเลยเออก็โดนด้วยนะ
ก็ไปโดนเรื่องกุนซือ
อืม
โดนเรื่องกุนซือแล้ว
อืม
ผิดไม่ผิดเดี๋ยวไปว่ากันในศาล
ไปว่ากันในศาล คือคือก็อยากจะลงลึกในส่วนของรายละเอียดดีเทลนะแต่ว่าหลักๆก็เราว่ากันในส่วนของเรื่องประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงความตายดีกว่าจากตอนแรกเข้าใจว่ามันจะโดนแค่สองสามคน
ตอนแรกเขา เออ
กลายเป็นว่าโดนทั้งหมดห้าคนด้วยกันอ่ะแล้วมันจะพิสูจน์กันยังไงครับทนายรณรงค์ในศาลเนี่ย
อืม ผมก็ไม่รู้ว่าเขาทำสำนวนกันมายังไง
อ่ะ เพราะเรื่องประมาทเนี่ยมันร่วมกันไม่ได้นะ
อืม
ถ้าใครที่เรียนนิติศาสตร์แม้แต่นักศึกษาปีหนึ่งที่เรียนกฎหมายอาญาเบื้องต้นเนี่ยเรียนมาตราห้าสิบเก้าเนี่ยก็ต้องรู้แล้วว่าประมาทเนี่ยมันร่วมกันไม่ได้
อืม อืม เนี่ย อย่างล่าสุดเนี่ยคุณเห็นข่าวอันนึงไหมไรเดอร์ขี่แซงขวา
อ่า
แล้วแล้วก็มอเตอร์ไซค์ขับมาข้างหลังแล้วแทรกกันไปแล้วล้มทั้งคู่
ครับ ครับ
คนก็บอกคนก็ถามด่าว่า อันนี้ประมาทร่วมประมาทร่วม
อืม
ผมไปนั่งอ่านบทความของผู้พิพากษาท่านหนึ่งเขาส่งมาให้ดู
ครับ อืม
เขาบอกว่าจากการที่เราจะไปตัดสิน อันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้แนะนำท่านอัยการนะ
ครับ
ผมแค่เอาคำคำสอนกฎหมายของท่านผู้พิพากษามาอ่านให้ฟัง
อืม
คือเขาว่าเอาบอกว่าการที่เราจะไปบอกว่าใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยกระทำความผิดเนี่ย เราต้องไปดูว่าผลของเขาเนี่ยเป็นผลโดยตรงที่ทำให้เกิดความตายหรือความเสียหายนั้นๆหรือไม่
ครับ อืม
เพราะงั้นถ้าเราฟ้องห้าคนบนเรือว่าเขาประมาท
ครับ
ไอ้อย่างไอ้จ๊อบเนี่ยจ๊อบเทวายอยู่เนี่ย
อืม
การเทวายมันทำให้แตงโมตายยังไง
มันอยู่ในวิสัยและพฤติการที่บุคคลเช่นนั้นจะพึงคาดหมายได้หรือเปล่า
อืม เนี่ยจ๊อบมันเทวายเสิร์ฟคนอื่นเนี่ยมันทำให้แตงโมตายยังไง
เออ ครับ
นี่เราว่ากันตามหลักกฎหมายนะ
เออ
หรือว่ากระติกไปยืนไปยืนถ่ายรูปอยู่หัวเรือเนี่ย
ครับ
มันทำให้แตงโมตายยังไง
อืม
หรือแซนเนี่ยนายแซนเนี่ย
ครับ
ผมไม่ได้เดี๋ยวผมบอกนายแซนเดี๋ยวแม่งทัวร์ลงว่ากูบูลลี่อีก
อืม
คุณแซน
คุณแซนนะ
น้องแซน
อ่า
เออใช้คำว่าอะไรอีกบ้าง <laughs> ท่านแซนเนี่ย
อ่า
เวลา
ฮะ
เวลาคุณแซนเนี่ย เอาตีนเนี่ยไปให้เขาจับเนี่ยเป็นผลโดยตรงไหมไอ้ที่ทำให้คุณแตงโมหล่นน้ำ
ครับ อืม ครับ
อ่ะแล้วก็มาถึงคุณเอ่อปอ คุณโรเบิร์ตเอาเอาปอก่อน
อืม ครับ
จังหวะนั้นปอขับเรือไหม
อืม ครับ
ถ้าปอยืนอยู่ข้างๆ การที่ปอยืนอยู่ข้างๆเนี่ย เป็นการกระทำหรืองดเว้นการกระทำหรือประมาทเลินเล่อเป็นผลโดยตรงให้แตงโมหล่นน้ำไหม
ครับ
แล้วถ้าโรเบิร์ตกำลังขับอยู่ในตอนเวลานั้น โรเบิร์ตเป็นผลโดยตรงให้แตงโมหล่นน้ำไหม
ครับ
จากการเร่งเรือ
อืม
จากการขับเรือ จากการควบคุมเรือ
ครับ
ไม่ได้ชี้นำนะจ๊ะ แค่เอาบทวิเคราะห์ของท่านผู้พิพากษาท่านหนึ่ง
ครับ
เอามาขยายให้ฟัง
อืม
เอามาขยายให้ฟังแล้วรอดูนะ ว่าเทปวันนี้กับวันที่ศาลตัดสินน่ะตรงกันไหม
ครับ อืมคือเรารู้แหละว่าเราทำความเห็นที่มันค้านกับทางพนักงานอัยการไปในส่วนของบางส่วนนะไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นด้วยทั้งหมดแต่มีบางส่วนที่เราไม่เห็นด้วยอยู่ทัวร์อาจจะลงเรา
อืม ครับ
แต่ในฐานะนักกฎหมายเราก็ต้องว่ากันตามหลักกฎหมายและข้อเท็จจริง
เนี่ยหลักกฎหมายอธิบายง่ายๆเลยว่าเขาประมาท
อืม
เขางดเว้น หรือเขากระทำการยังไง
ครับแล้วมันอยู่ในวิสัยและพฤติการที่มันจะคาดหมายได้ไหมอะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอ่ะเออ
ผมก็ถามว่าจ๊อบมันเทวายังไงให้แตงโมตาย
ใช่ มัน ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยไอ้คำถามตัวเนี้ยเป็นคำถามที่ทนายของฝั่งไอ้คนบนเรือเนี่ยเขาก็จะไปซักค้าน
ใช่ เพราะขนาดเราเป็นบุคคลภายนอกเรายังตั้งคำถามเลยที่เราไม่ได้ดูสำนวนนะ
พยาน เออ
อ่าเรายังตั้งคำถามอย่างเงี้ยแล้วคนที่ดูสำนวนละเอียดโอ้โหไม่ซักอัยการขี้แตกเหรอครับ
นั่นสิ
เออ
ประเด็นเนี่ยมันเป็นประเด็นใหญ่มาก เพราะว่าอ่ะสมมุติว่า
ครับ
วันนี้สั่งฟ้องไปแล้ว แล้วพอถึงวันหนึ่งขึ้นศาล
อ่ะ
ศาลยกฟ้องหมดหรือลงโทษเพียงแค่คนเดียว
หรือบางคนลงบางข้อหายกหลายข้อหา
บางข้อหายกหลายข้อหา
ครับ
เออ แล้วอย่างนี้จะเรียกว่าคุณแตงโมจะได้รับความยุติธรรมไหม
ครับ
วันนี้ต้องออกมาพูดหน่อย
อืม
คือบางทีการฟ้องไปเยอะเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดีเสมอไปก็ได้นะ
ครับ
เผลอๆเนี่ยมันอาจจะทำให้มันมันหลุดกันหมด
แต่บางคนก็บอกว่าเอ้ยอัยการก็ฟ้องไปอย่างนี้เนี่ยทนายรณรงค์เขาต้องมั่นใจสิอัยการก็ไม่ฟ้องมั่วหรอก
อืม ถ้ามั่นใจ จริงเหรอ
<laughs> ทำไม
จริงเหรอ
ล่ะ
จริงเหรอ
เคยเจอฟ้องมั่ว
อ้าว อัยการบ้านเราเนี่ย สัดส่วนการเอาผู้ต้องหาเข้าเรือนจำเนี่ยไม่ใช่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อ้าวเหรอ
ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยในงานเสวนานะ
อืม
ในการพูดคุยกันในการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
ครับ
ก็มีการเชิญอัยการที่เป็นสายวิชาการมาพูดคุยกัน
อ่ะฮะ
เขาบอกเลยว่าถ้าเป็นที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเก้าสิบเก้าจุดแปด
ครับ ต้องมั่นใจจริง
เก้าสิบเก้าจุดแปด ที่อัยการสั่งฟ้อง
ๆครับ
คือลงโทษ
อืม
ของกลับมาดูที่บ้านเรา
ครับ
ไม่ใช่ เก้าสิบเก้า
เท่าไหร่ฮะก็
อาจจะประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ
ไม่ไม่ไม่เข้าเก้าเจ็ดเก้าหกเลยเหรอ
ไม่มี ไม่มี
มันหมิ่นองค์กรอัยการหรือเปล่าไปด้อยค่าวะเนี่ย
มันมี มันมีสถิติการเก็บไว้ เพราะข้อมูลชุดนี้เป็นฟังในงานเสวนาเขาพูดกันมาเองเลย
เออ อื
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
ม ครับ
นี่คือให้เกียรติแล้วนะ
ครับ
เจ็ดสิบ นี่คือให้เกียรติแล้วนะ
ก็คือว่าตามตรงอ่ะก็คือส่วนใหญ่เนี่ยพนักงานสอบสวนชงอะไรมาก็สั่งตามนั้น
ก็เคยไปถามว่าเนี่ยหลักฐานมันไอมันเหลือ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยทำไมเป็นแบบนี้
ครับ
เขาก็บอกว่าก็ตำรวจทำมา
ก็ตำรวจทำมาผมทำตามหน้าที่เขาไปว่ากันในศาล
อ้าว แล้วทำไมกระบวนการบ้านเรามันไม่ มันไม่เหมือนญี่ปุ่นวะ
ครับ
ญี่ปุ่นคือฟ้องคือติดคุก ทำไมของเราทำไม่ได้
ครับคือมันไม่ใช่หน้าที่บางทีมันไม่ใช่แค่เอาคนเข้าคุกอย่างเดียวนะหน้าที่ของอัยการเนี่ยนะครับก็คือบางทีก็ต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ให้กับประชาชนด้วยที่เขาถูกกล่าวหาคุณต้องคานอำนาจกับทางตำรวจสิ
อืม เออ อืม เออ
ถ้าด้วยหลักการเนี่ยคือต้องคานอำนาจตำรวจไม่ใช่ว่าชงมาปุ๊บอัยการอ่ะกูเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ฟ้องตามนั้น
อืม เนี่ย เคสแตงโมเนี่ยเขาก็คานนะคุณเปียนัท
คานยังไงครับ
ตอนแรกเนี่ยตำรวจเขาสั่งฟ้องสองคนใช่ไหมอ่ะตอนแรกเริ่มเลย
อ๋อสั่งสอง
เออ สั่งสองคน
ครับ
แล้วก็สั่งฟ้องกระติกด้วย
อ่า
ส่งไปอัยการ อัยการสั่งสอบเพิ่มทั้งยวง
แล้วก็มาทั้งยวงเลย
เออ ทีนี้จากวันนั้นน่ะ ที่ฟ้องแค่ปอกับโรเบิร์ตประมาท เดี๋ยวขออภัย
อ่า ครับ
ปอโรเบิร์ตประมาท แล้วก็กระติกให้การเท็จ
ครับ
ฟ้องแค่นั้น พอมาวันเนี้ยทุกคนโดนประมาทหมด
อื
อ่า
มอันนี้ขาดแล้ว
นี่คานแล้ว
บอกว่าตำรวจเนี่ยทำมาไม่ครบ
เออ
เออนี่ใช้ไม่ได้ไปสอบมาเพิ่ม
เพราะงั้น เพราะ เพราะงั้นรอบนี้ ห้าคนบนเรือ ถ้ามันมียกฟ้องเนี่ย พูดไม่ได้เลยนะ
ครับ
ว่าตำรวจทำสำนวนมา เออตัดช็อตนี้ไปออกดีๆด้วยนะ
เออ ครับ
เดี๋ยวพอเขาตัดสินมาเนี่ย จะได้รู้ว่าเราเป็นหมอดูไหม
โอ้โหงี้จะมีการฟ้องอัยการกลับไหมเนี่ยถ้ามันมีการยกฟ้องบางคนเนี่ย
อัยการเนี่ยทำงานตามพยานหลักฐานไม่โดนฟ้องกลับหรอก
อ๋อ ครับ
เพียงแต่ว่าที่เราออกมาพูดเนี่ย คือเราอยากให้กระบวนการยุติธรรมบ้านเราอ่ะ มัน มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมัน เก้าสิบเก้าจุดแปดก็ยังดี
อืม อืมเพราะนี้ฟ้องคนมีตังค์ด้วยนะ
เพราะคนมีตังค์ด้วย
แล้วฟ้องคนมีตังค์แล้วก็สู้คดีเต็มที่นะ
โอ้ยแน่นอนไม่ต้องกลัวหรอก คือเฉพาะแซนก็รวยสุดแล้ว
อืม
อย่างที่ผมบอกผมเคยไปเจอน้องชายปออ่ะ ตอนไปทำบุญ
ครับ ครับ
เขาก็ถามอยู่ว่าเขาทำอะไรผิดเขาต้องจ่าย
อืม
เพราะงั้นไม่ได้แปลกใจเลย
ครับ
ถึงแม้คุณแม่เขาจะไปร้องเพลงงานวันเกิดมีความสุขหลั่นล้าก็ตาม
จะเรียกลูก
ตอนนี้มันมีภาพภาพหนึ่งไว้ที่ผมเห็นมาในหัว
เออครับ ฮะ
ภาพของกระติก move on ไปเต้นในผับ
ครับ
กับภาพคุณแม่ร้องเพลง
อืม
บางทีผมก็จะรู้สึกแปลกใจว่า เอ๊ะลูกเราตาย เพื่อนเราตายเรา
อืม
เราเศร้าแป๊บเดียวเองเนาะ
ครับ
เออเรา move on ไวเว้ย เป็นเราเนี่ยเราเป็นผมนี่ผมทำใจไม่ได้นะ
อืม ครับ
เห็นว่าเขาโดนเรื่องทิ้งขยะด้วยเหรอ
ก็น่าจะเป็นเรื่องของที่ที่ที่โยนของลงในแม่น้ำ
ไอ้ไอ้จ๊อบ
ดูทรงแล้วเออ
ไอ้จ๊อบจ๊อบโดน
นะฮะ
การที่อัยการสั่งฟ้องทั้งหมดหกคนเนี่ย ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องไปรอดูนะว่าจะเป็นไง
ครับ
ในบรรดาหกคนห้าคนบนเรือหนึ่งคนบนฝั่งคุณปีนัทคิดว่าใครโดนดำเนินคดีหนักสุด จะติดคุกหนักสุด
น่าจะเป็นคนขับเรือ
เพราะ
เพราะว่าเป็น ถ้าพิสูจน์ในส่วนของการขับเรือได้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาอ่ะผมเทียบกับเคสขับรถเนี่ย
อืม อ่า
ต่อให้ไม่ไม่ได้เจตนาที่จะให้คนที่ซ้อนท้ายเราเอาเทียบมอเตอร์ไซค์เลย
อืม
ก็คนขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย ถ้าขับไปชนประมาทเนี่ย
อืม
แล้วคนข้างหลังซ้อนเราตายเนี่ย คนขับมอเตอร์ไซค์ก็
เออ ผิด
ผิด
อันนี้มันแค่เปลี่ยนจากมอเตอร์ไซค์เป็นเรือ
เทียบง่ายๆเลย เป็นเรือเปลี่ยนเป็นเรือ
เป็นเรือ
ข้อเท็จจริงเปลี่ยนเป็นเรือ
เพราะงั้นเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ย น่าจะมีโรเบิร์ต
ครับ
โรเบิร์ตที่เพิ่งขายหุ้นได้ประมาณร้อยล้านหรือเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ทำไมกูไปรู้ดีจากข้อมูลเขาจังวะเนี่ย
แต่ไม่อยากเผือกนะ ไม่อยากเผือก
กูไปรู้ดีจังเลยเนี่ยการที่แซนเนี่ยออกมาโพสต์ว่าคงไม่ยัดเยียดบทจำเลยให้ใครอีกเนี่ยมันหมายความว่าไง
ฮะ อืม
จำเลยจำเป็นเขาใช้คำว่าจำเลยจำเป็นเว้ย
ครับ
แซนพูดว่าจำเลยจำเป็น มันหมายความว่าไงวะ เขาวันนี้เขาให้การนะนะเขาพูดให้งานนักข่าวฟังว่าเขาเป็นบทจำเลยจำเป็น
อืม ครับ
เหมือนกับเขาพูดตัดพ้อว่าทำไมต้องมาฟ้องเขาทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
อันนึงนะผมว่า
แต่แซนก็จริงๆแล้วมันก็ถ้าไปจับขาจริงอ่ะมันก็น่าจะต้องโดนฟ้องอ่ะ
มันต้องกลับไปดูหลักกฎหมาย
เออ มันก็น่าจะโดนฟ้องอ่ะ
เป็นแต่ทีนี้ เราอะเราอธิบายทางหลักกฎหมาย แต่ว่าณตอนที่มันจับขากันเราก็ไม่รู้ไง
ครับ ก็ถ้าจับขาจริงอ่ะมันก็คุณก็ควรจะต้องดูแลได้ดีกว่านี้หรือเปล่า
ถ้าไล่มาแบบนี้แปลว่า
เออ
โรเบิร์ตนี่คือเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งโรเบิร์ตนี่คือเบอร์หนึ่งที่จะติดคุกเยอะที่สุด
ครับ
แซนนี่คือเบอร์สอง
เบอร์สอง
เบอร์สองเลย
ส่วนคนอื่นๆเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกว่าจะพิสูจน์ความผิดกันยังไง
เรื่องประมาทนะ
เรื่องประมาทนะ เอาแค่เรื่องประมาทนะ
อืม
ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องฆาตกรรมกันละเพราะว่าหลักฐานมันมีแค่ประมาท
เออ
ทีเนี้ยฟ้องคนรวยไปเนี่ยนะครับ คือไม่ได้บอกว่าคนรวยไม่มีสิทธิ์ติดคุกนะ ก็มีสิทธิ์ติดคุกเหมือนกันนะครับก็
มี นี่นี่คนดูทางบ้านเขาคนดูทางบ้านเขาชอบถามว่า
รอก็เท่าเทียม ฮะ
ที่แม่แตงโมถอนฟ้องไปแล้วอ่ะ สามารถทำอะไรต่อได้ไหมหลังจากนี้
อืม
คือต้องบอกว่าคุณแม่ถอนฟ้องไปเนี่ย ถ้าเซ็นเอาไว้ว่าถอนฟ้องเพื่อไปเป็นไปเป็นโจทก์ร่วม
โจทก์ร่วมกับทางอัยการ
ก็สามารถไปเป็นโจทก์ร่วมเรียกค่าเสียหายได้แต่จะกลับมาฟ้องในคดีฆาตกรรมเนี่ยไม่ได้แล้ว
ครับ อ่า ครับ ฟ้องเองโดยตรงต่อศาลนี่ไม่ได้
คุณแม่ คุณแม่สามารถจะไปร้องวีซิง
ครับ
เสร็จจากวีซิงแล้วมาขึ้นศาลได้
อ๋อ ร้องหน่วยงานนู้นไม่ได้แล้ว ไปร้องได้แค่วีซิง
เออวีซิง
อ่ะ
ทิศทางคดีหลังจากนี้ทั้งผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาก็คงประกันตัวกันออกมาหมดทุกคน
ครับ
หลังจากประกันตัวกันมาเสร็จแล้ว
อืม
หลังจากนี้
สามศาล
สามศาลแน่นอน
แน่นอน
ส่วนเรื่องการฟ้องกลับเนี่ยเขาบอกเดี๋ยวเขาจะกลับไปคุยกับทนายเพิ่ม แต่แนวโน้มว่าจะฟ้องกลับ เพราะก่อนหน้านี้มีการฟ้องเขาข้อหาฆาตกรรม แต่อัยการฟ้องเรื่องของประมาท
ครับ อืม
มันมีความแตกต่างกันในสาระสำคัญอยู่
แสดงว่าทางทนายของทางจำเลยเนี่ยก็มองประเด็นนี้อยู่ แล้วก็รออัยการฟ้องนะครับ
มอง มองมอง
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเป็นกองเชียร์เราก็ต้องนั่งดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เอ้า อ้าว อ้าว แล้วคุณซือที่ดำเนินการแอบไปฟ้องคดีฆาตกรรมจะโดนด้วยไหมเนี่ย
โดนดิโดนหมดเลย
โอ้ น่าสงสารเขานะเอฟซี
โดนหมด
เขาเยอะด้วยอ่ะ
เขาพูดเลยเขาจะโดนหมด
อืม โอ้ แต่เขาโดนฟ้องมา สี่สิบห้าสิบ คดีเขาคงไม่กลัวหรอมั้ง
อืม น่าจะไม่ใช่แค่หลักหลักสิบน่าจะเป็นหลักหลายร้อย
<laughs>
มีคนเขาบอกว่ามหกรรมการฟ้องกลับที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะคนที่พยายามชี้นำสังคมว่าคดีแตงโมเป็นคดีฆาตกรรม หรือมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จต่างๆขึ้นมา หรือมีการให้ข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง
อืม
ทำให้คนและสังคมมองว่าเป็นคดีฆาตกรรม
ครับ
นั่นแสดงให้เห็นว่ามันวันนี้มันมีการพูดถึงเรื่องนี้แล้ว
อ่า
แสดงว่าจะมีการใช้สิทธิ์ทางศาล
ครับ
แล้วเราต้องมาตามกันต่อใช่ว่าเขาจะไปยื่นอะไรกันยังไงเมื่อไหร่ แต่เท่าที่รู้มานะ เขาจะยื่นแบบเงียบๆ
อืม อืม
ไม่รู้ว่าวันนี้ที่อัยการสั่งฟ้องทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เป็นเพราะว่าอาทิตย์สองอาทิตย์ก่อนไปยื่นอัยการสูงสุดหรือเปล่า
ใครไปยื่น
พวกแซน เอ้ยไปยื่นกระทรวงยุติธรรม
อืม อ่า
น่าจะไปกระทรวงด้วย แล้วก็ไปอัยการสูงสุดด้วยไปขอความเป็นธรรมเพราะว่าคดีมันล่าช้า
ครับ ครับ ขอให้สั่งฟ้องเร็วๆเถอะ กูอยากไปสู้คดีแล้ว
เออ
นะ เป็นจำเลยสังคมอยู่อย่างเงี้ย หกเดือนแล้ว อย่างนี้ใช่ไหม
ตอนแรกเขาอาจจะไม่ฟ้องมึงหรอก
อืม
แต่พอมึงไปยื่นเขาเลยต้องฟ้อง
เอา
<laughs> บอกให้น้องรู้ไว้นะ
อ่าฮะ
ตอนแรกเขาอาจจะไม่ฟ้องก็ได้ แต่พอไปยื่นเขาเลยต้องฟ้อง มันก็เลยเป็นที่มาของที่แซนพูดว่า
ครับ
บทจำเลยจำเป็น
อืม
สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อน มีความคืบหน้าล่าสุดยังไง จะเอามาพูดอัปเดตให้ฟังครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ